จุ๊ม
ชม
จุ๊มจุ๊ม
เธอก็เป็นน้องเขาไง
ไม่เป็น
เป็นไร
จะเป็นผัว อืมจุ๊มจุ๊ม จุ๊มจุ๊ม
ก็สวัสดีคนไทยที่สายมาทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DUKKY CH วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกมกับฟิกเกอร์เหมือนเดิมนะคะทุกคนความจริงพี่อัดคลิปไปแล้วนะคลิปหนึ่งแต่ว่าเสียงฟิกเกอร์เบามากเพราะว่าพี่ลืมเพิ่มเสียงใน โอ บี เอส เว้ยสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าฟิกเกอร์คือใครทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่แปะไว้ให้เนาะ เธอทำไมท็อปท็อปบอร์ดมันแต่งตัวเหมือนเขาอะ
เธอยังไง
เธอดูท็อปบอร์ดดิ มัน bug เหรอ โอ้ตานี้ไม่เจอบอทแล้วไอ้อ้วนตายแน่ ฮะ
ไม่ตาย
ตายเขาเนี่ยตาย
ไม่ตาย
เขาเนี่ยตาย
เธอก็อย่าตายส
อุ้ยเขาเล่นไม่เป็นเขาก็อุ้ยท่าอะไรอะอะไรอะมันคืออะไรอะเอา
ิ
เธอรู้จักเขากี่วันละ
รู้จักเธอเดือนหนึ่งแล้วไง
เหรออุ้ยเธอเธอดูตุตะดิ เธอเห็นลูกเขาไหม
อะ
สีชมพูอะ
ไม่เห็น
เอา เคแล้วแต่
อ๋อ
เธอโดดที่มันมีที่ฟาร์มนี้ที่ไม่ใช่แบบเนี้ยโอ้
นี่ไง มันไม่มีให้ฟาร์มตรงไหนอ่ะ
โหตาบาสเรียบร้อยฮะวงตายตายตายแน่เธอเขาตายแน่ โห แล้วแม่งมีแต่แคนตึงๆให้ตายเหอะ ตายแน่ขนาดเจอคนเพิ่งเล่นได้สองวันโดนยิงเขาก็ตายแล้ว เขาก็สู้ไม่ได้แล้วนี่ภาษาอะไรกับคนที่เล่นเป็นปี ว่าเขาขอบทได้ไหมเขาสู้ไม่ได้ เนี่ยแม่ง
ดูได้ดิ ดูได้ดูได้เธอดูได้
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ก็สู้ได้เหรอวะ
เขาไม่มีหมวก
หืม
เขาไม่มีหมวก
เขาก็ไม่มี ไม่มีผัว
ต้นปีน
ทำไมด่าผู้ใหญ่อย่างนี้อ่ะ
ขำอะไร ทำไม
เขาเป็นพี่เธอตั้งสามปี
ถามไปเอง
ตั้งสามปีไอเด็ก เขาอายุ
แค่สาม
เขาเขาอายุสามขวบเธอยังไม่เกิดเลยเธอยังอยู่ในท้องแม่อยู่เลย
ปีเอง แค่สามปีเอง
ฮึม เขาโตกว่าเธอตั้งสามปี
เธอมันมีคน
ไปตายเลย <laughs> โหนกลับมาทำไมอ่ะ
<chuckles> มันมีคน
อืมเขาเข้าไฟเอ็มด้วยอ่ะ แล้วมันเหมือนมันกระตุกกระตุกนิดนึงอ่ะ แต่ว่าไม่ได้กระตุกขนาดนั้น แต่มันกระตุกนิดนึง แต่มันก็กระตุกนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้กระตุกขนาดนั้นแต่มันก็กระตุกนิดนึง
มันก็กระตุกแหละ
ถ้าเกิดเขาตายอ่ะ เขาไม่ได้ตายเพราะว่าคน เพราะว่าเขาโง่นะ เขาตายเพราะว่าคอมกระตุก เธอจำไว้
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวดิ ถ้าคอมกระตุกเราก็จะเล่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ตายเพราะเธอบื้อหรือเปล่า
อ่ะ เธอก็ตายเพราะเธอบื้อทั้งนั้นอ่ะ
<chuckles> มั่ว โอ้ยคน
เธออย่าตาย เธอ เธอออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลย ไอ้อ้วน ถ้าตายเดี๋ยวมีหา
โอ้
เธอมาชักปืนไปหาได้แล้ว เธออย่าตายเขาขอร้องอ่ะ
ป้า
เอ้ย นั่นไง
เออเขาจะตาย เขาซ้ำไวมาก
โอ้ เธอจะให้เขาไอ้นี่หรอ เขาขอกำลังใจได้ไหม
<chuckles> สู้สู้นะคะ
แค่นี้หรอ ไม่เอา
อืม
เอาอีก
เร็วฆ่ามัน
เอาอีก
อืมอืมอืม
เธอเชี่ย เขาไม่ได้เล่นตั้งนาน ถ้าเขาเล่นในโทรศัพท์เขาวิ่งไปแล้วจริง ข้างหน้าขอต่อในโทรศัพท์เล่นได้ไหม มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่บ้านที่เขาตายอ่ะ
มันอยู่ไหนอ่ะ มันอะไรมันจะฟาร์มของนานขนาดนั้นน่ะ เธอ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องยิงกันนะ
<chuckles>
แล้วเขาถือ
เธอมันมีคน
ไหน
ใช่เปล่าหันขวาสิ ซ้าย หันขวา
เอาจริงถ้ามีคนมันยิงเขาละ
ไม่มีไม่มีเมื่อกี้ไม่เห็นเหมือนบีอ่ะ
เธอแก่ มองย่าเป็นคน
มั่ว
เขาพูดจริงเดือนหน้าเขาไม่ไปเที่ยวด้วยนะ เขาหายใจอยู่บ้าน
ไม่เธอต้องไป
ไม่ไป ทำไมเขาต้องไป
เธอต้องไป
เขาไม่ว่าง เขานอนหายใจอยู่ เขาต้องหายใจวันละสองล้านครั้ง ถ้าเขาไปอ่ะ
ต้องไป
ถ้า ถ้าเกิดเขาไปเขาก็ไม่ได้นอนหายใจ
เธอต้องไป
ทำไม อยากให้ไปไหม
อยาก
อยากมากไหม
อยากมากเลย
อยากเจอเหรอ
ใช่
อยากโดนต่อยโอซีเหรอ
มาเถอะ
ทำไมนักเลงจังอะ
<chuckles>
เขารู้ว่าเธออยากโดนต่อยโอซี
ก็มาเถอะ
เขาต่อยเธอในไอซีจนเบื่อแล้วขอต่อยในไอซีบ้าง
ก็มาเถอะ
เธอเห็นรูปเขาไหม
เขา เอาหัวหรือเปล่า
เห็นรูปเขายัง
ไม่เห็น
อ้าวไม่เห็นจริงเหรอ มียากล่องเดียวเอง
ไม่มีอะไรเลย
เขามีแค่ใจ ฮะ ไม่มีเงินหรอก
เขามีไหม
เขามีแค่เธอ ไม่เขินเหรอโอเคโอเค
เขินดิ
โอ้ยเวอร์เชีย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 
เขาก็มีแค่เธอ ไอ้อ้วน
โอเคครับไม่อ้วน เธอเขาจะตายใจรอชุบเขาด้วย เธอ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 เข้ามาแล้วเธอเข้ามาแล้วเธอเธอมีรถอยู่ข้างหลังเขาเขาตายเอือ
โอ้ยเธอคน
อย่ายิงมันสิเอา
อืมยาก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย นี่
เธอ
อืม
จง
จุ๊ม
ชม
จุ๊ม จุ๊ม
เขาเหนื่อย เขาท้อ
<chuckles>
เขาเหนื่อยเขาท้อ
เป็นอะไร
เรื่องคลิปแหละไม่
<chuckles> เป็นอะไรอ้วน
อยากเป็นพี่อยากเป็นเมีย
<chuckles> ไอ้อ้วน
ไม่ได้เหรอ
ได้
โอเคฟิกเกอร์น้องรัก
ไม่
เธอก็เป็นน้องเขาไง
ไม่เป็น
เป็นไร
จะเป็นผัว ขอบอะไร
เขาจะฟ้องมี
<chuckles> ฝออะไร
ขอไปหาอะไรกินได้ไหม
ได้
ได้เหรอนอนตอนไหน
ไม่รู้เขาเพิ่งตื่นตอนหกโมงเอง
เขาก็ตื่นตอนหกโมงเหมือนกันเธออย่ามา
<chuckles> ไม่รู้นอนตอนไหนก็ได้
นอนตอนนี้
ไม่ได้
เดี๋ยวเขาหลับหน้าคอมแล้วเธอทำงานโอเคไหม
หึ
เดี๋ยวเขาหลับหน้าคอมแล้วเธอทำงานโอเคไหม
ไม่ว่า
ถ้าเธอรักเขาเธอต้องจบเมื่อเขาสิบครั้ง
อืม จุ๊มจุ๊ม จุ๊ม จุ๊ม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 
ถึงแล้วเหรออีกครั้งหนึ่ง
จุ๊ม จุ๊ม ไอ้อ้วน
เธออะอ้วนเธอไอเอ้ยโอซีเขาไม่ได้อ้วน
อ้วน
ไม่ไม่ได้อ้วน
ไอ้อ้วน
เธอหรือเปล่าอ้วน
ไอ้อ้วน
เดือนหน้าเดือนอะไรอ่ะเมษาเมษามีกี่วัน
เมษามีสามสิบเอ็ดวัน
หรอ
เมษายนมีสามสิบวัน
สามสิบ ไอ้บ้าเราออกตีเพื่อกวดเลขคิว
อ้าว
ให้คนสูงเข้ามาฮัลโหลสวัสดีค่ะมีแฟนหรือยังอ่ะเราโสดนะขอ
ตีน
ขอเล่นด้วยสักตาได้ไหม
นอนตีน
เราเพิ่ง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่
อุ้ยเชี่ยแล้วเข้าจริงอุ้ย
จะออกมา
ฮัลโหลฮัลโหลได้
ทำอะไรอ่ะทำอะไร
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม
กันอ่ะ
ได้ยินครับ
อ๋อทำไมทำไมสมเลขห้องเข้ามาได้อ่ะ
ทำอะไรกันอ่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ
ใจที่ให้ไปฉันบอกเลยฉันให้เธอ ฉันตกหลุมรักแต่แรกเจอ ไม่รู้ความรู้สึกส่วนในบันดลบันดาลในฉันรักเจ้าตนเล็กแต่ความน่ารักเท่าจักรวา
เก็บใจเอาไว้ให้ดีโอเคไหมคะที่รักเกือบตายทั้งเป็นตอนแกมองมาที่ฉัน
ล